ถ้าไม่อยากให้เงินเก็บมาทั้งชีวิตของคุณหายไปจากการถูกโจรกรรมทางไซเบอร์ ให้ทำตามนี้ครับ 1. เอาเงินเก็บที่มีของคุณทั้งหมด หรือเงินก้อนใหญ่ ๆ ที่คุณมีจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็ตาม ที่เป็นเงินเก็บของคุณนะ เอาไปฝากไว้ในสมุดบัญชีธนาคารที่เชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์สีเหลืองสีม่วงสีเขียว พวกเนี้ยเชื่อถือได้หมด แต่คุณอย่าทำบัตร ATM และต้องไม่มีแอปพลิเคชันของธนาคารเชื่อมต่อกับบัญชีนี้เด็ดขาด ปล่อยให้เป็นเงินก้อนฝากเอาไว้ให้มันนอนอยู่ในบัญชีนั้นไปเลย จะเบิกจะถอนก้อนใหญ่ ๆ จริง ๆ ค่อยไปเบิกกับธนาคารเท่านั้น โดยมีเพียงแค่ SMS ที่เป็นข้อความคอยเตือนบอกว่าเงินเข้าหรือเงินออกทางโทรศัพท์แค่นั้นพอ เพราะว่าผมถามกับเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองแล้วว่า ถ้าหากผมฝากเงินในรูปแบบนี้ โดยไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีบัตร ATM ไม่มีรหัส ATM เลย ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันจะสามารถแฮ็กข้อมูลธนาคาร และเข้าไปในระบบจากนั้นก็ดูดเงินจากบัญชีของผมได้หรือไม่ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันกับผมเองเลยว่า มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าบัญชีนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ไม่มีการโอนจ่ายทางโทรศัพท์มือถือ เพราะข้อมูลของเราทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งโจรมันสามารถเข้ามารีโมทมาควบคุมแล้วก็แฮ็กข้อมูลของเราไปได้ และนอกจากนั้นเราก็ไม่มีรหัส ATM ไม่มีบัตร ATM ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเลย ดังนั้นโจรกรรมทางไซเบอร์ หรือทางเทคโนโลยีจึงทำอะไรบัญชีเงินฝากเราไม่ได้ ปลอดภัย 100%อ่ะ คนดูเริ่มแย้งผมในใจแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าอ้าว แล้วมันจะไปสะดวกสบายได้ยังไง จะไปเบิกจะไปถอนมันก็เสียเวลาดิเว้ย ฟังดีๆนะครับ นี่คือบัญชีที่ฝากเอาไว้เพื่อความปลอดภัย ของเงินก้อนใหญ่ ไม่ใช่ก้อนเล็กๆ ที่เอาไว้ใช้จ่าย ซึ่งถ้าคุณจะใช้จ่ายทั่วไปก็ไปฝากไว้อีกบัญชีหนึ่งหรือบัญชีเงินเดือนก็ได้ ที่มันสามารถโอนจ่ายทางแอปพลิเคชันได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งก็เอาเงินไว้ในบัญชีใช้จ่ายทั่วไปตามกำลังของเราที่มีจะ 10,000 20,000 30,000 ต่อเดือน อันนั้นก็แล้วแต่เลย เพราะถึงแม้ว่ามันจะถูกโจรกรรมทางไซเบอร์ หรือถูกคอลเซ็นเตอร์มาหลอก ก็คงจะหายแค่หลักหมื่นน่ะ คงไม่ทำให้ชีวิตท่านคิดสั้นได้ เหมือนกับเงินหายหลักแสนหลักล้าน เนื่องจากว่าในทุกๆเดือนของผมอ่ะถูกมิจฉาชีพโทรหาตลอด ส่งลิงก์มาให้กดรับคะแนนบ้าง ให้สแกน QR code ส่วนลดนู่นนี่นั่นบ้าง ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะไปพลาดโดนแฮ็กโทรศัพท์เมื่อไหร่ แล้วโดนทีนึงเงินหายเป็นล้านอย่างเงี้ย เป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะมึง หรือถ้าหากว่าเราหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพจริง ๆ กว่าที่เราจะไปเบิกเงินที่ธนาคารเป็นล้านออกมาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ง่าย เผลอๆเราอาจจะปรึกษาเจ้าหน้าที่ธนาคารว่า เอ๊ะ น้อง DSI เขาไลน์มา ให้พี่โอนเงินให้เขาเพื่อตรวจสอบบัญชีอ่ะล้านหนึ่งอ่ะน้องคิดว่ายังไง อย่างน้อยพนักงานธนาคารเขาก็อาจจะช่วยให้คำปรึกษาเรา หรือบอกเราว่าพี่ดูดีๆก่อนไหม เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า เพื่อจะทำให้เราเรียกสติกลับคืนมา จะได้ตั้งหลักได้ จะได้ไม่ถูกหลอกเงินเป็นแสนเป็นล้าน เห็นไหมครับว่าวิธีการเนี้ยมันมีแต่ประโยชน์ล้วนๆเลย back to basic นี่แหละ กลับคืนสู่วิธีการที่เราเคยใช้ในอดีต เพื่อความปลอดภัยกับเงินก้อนใหญ่ที่เราหามาทั้งชีวิต ส่วนใครที่มีวิธีที่ดีเลิศกว่านี้ไม่ว่าจะไปฝากไว้ในหุ้น เอาไปไว้ในคริปโตคลิปเล็กเอาไว้ในบิตคอยบิตแล้วเอาไปตากแดดที่ไหน อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ ส่วนผมสะดวกแบบนี้ชอบแบบนี้สบายใจแบบนี้และปลอดภัยแบบนี้ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ